3อัด4อัด9อัด
เอาถ้าแม่นอีหลี
3 อัด4อัด9อัด
ห้องดังๆพ่อปู่
3อัด4อัด9อัด
สาธุ
9ลอยมาลอยมาลอยมา
สาธุ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอาแบบย่อๆคำนี้ก่อน รูเป คิริสิขรตเตจันตริเควิมานี ทีเประเท จคาเมตรุวนกหเนเคหวตุมหิเกเต โอมาจายันตุเทวา ชลทลวิสเมยกาคันธพนาคา ติสันตาสันติเก ยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายั
มุนมุนมุนปูมุน
เอาปู่สิมาเว้ากับน้องตาก็เชิญเด้อ คุยกันว่าจังใดมื้อนี้
มุนเด้อปูเด้อ มุนเจ้าค่ะ
นิมนต์คุยกันเลย
มื้อนี้ลูกหลานมาขอ ทรัพย์ วันที่1กรกฎาคมนี่ ที่พ่อปู่ว่าสิให้ลูกให้หลานมาเฮ็ดมาสร้างนี่ อัดของพ่อปู่แม่ย่านี่โตใดน้อพระเจ้าค่ะ มันแม่นที่โตปู่เว้าไปนี่บ่อยากให้แน่ใจลูกหลานถึงพากันมามื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพ่อปู่เอ้ย มุ่นว่าจากับลูกกับหลานดู เตรียมน้ำให้ค่อยได้เด้อ น้ำมะพร้าว เปิดว่าจาให้ลูกให้หลานได้ฮู้แจ้งแจ่มใส ว่าวันที่1กรกฎาคมนี้ รหัสทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่านี่ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ว่าสิให้ลูกหลานมาเฮ็ดมาสร้าง เบิกทรัพย์ให้ลูกให้หลานมาพ่อปู่เอ้ย ลูกหลานสิได้มาเฮ็ดมาสร้างนำ มื้อนี้ก็เลยพากันมาแห่กันมาขอได้มื้อนี้ สิให้พ่อปู่นี่ย้ำ
เอาให้ปู่นั่งเบิ่งซะก่อน
ขออนุญาต
พากันมาหยัง
โอ้ยมาหาพ่อปู่นี่แล้วพระเจ้าค่ะ ว่ามือนี่เป็นมือสันวันดีเป็นวันพระ สังขารพ่อปู่นี่ก็ได้ใส่โคมขาว เสื้อขาวมา ถามพ่อปู่รหัสทรัพย์ อัดของพ่อปู่พ่อปู่ว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่สถานที่แห่งนี้นี่ ที่ว่าจาออกไปนี่มันแมนมันใช่แล้วบ่พระเจ้าค่ะ
3อัด4อัด9อัดมาแท้
สาธุ
3อัด4อัดสาธุสาธุ
3อัด4อัด9อัดของพ่อปู่นั้น มันอยู่เทิงๆบ่เจ้าค่ะ
แม่น
และ2อัดทั้งลุ่มนี่มันสิเป็นตัวใดแน่พระเจ้าค่ะ
9อัด5อัด
9อัด5อัด
สาธุ
95ย้ำเนาะปูเนาะ
อันนี้คือมา ลูกหลานมาหาในมือนี้ก็เป็นมือสันวันดีเป็นวันพระเนาะ ก็ได้สังขารของพ่อปู่เนี่ยก็ได้ใส่คมขาวนุ่งขาวมาหาพ่อปู่เพื่อจะได้ถาม รหัส ทรัพย์รหัสโชควันที่1 กรกฎาคมนี้เพื่อจะได้ไม่เฮ็ดมาสร้างเวียงวังพ่อปู่นี่ให้ใหญ่หลวง มันแม่นแท้กสาธุชัยโยพระเจ้าค่ะชัยยะบารมีของพ่อปู่ในสถานที่แห่งนี้พระเจ้าค่ะ สาธุสาธุเอา นะคะ
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
3 4 9
9 5นะคะพี่น้องค่ะ
สองตัวตะลุ่ม
ตะลุ่มนะคะ
ตะลุ่ม95
ขอให้ลูกให้หลานได้มาเฮ็ดมาสร้างเด้อพ่อปู่เด้อ นะคะ
มีหยังสิเว้ากับลูกกับหลานอีกบ่ค่ะ
ปูสิให้เฮ็ดหยังปูอยากได้หยัง
เฮ็ดอีหยังเว้ามาโลดค่ะ ลูกหลานบ่ฮู้จักแนวสิเฮ็ดติคันพ่อปู่บ่บอก
พ่อปู่ต้องชี้แนะให้ลูกให้หลาน ว่าเฮ็ดหยังทำหยังแน่พระเจ้าค่ะ เจ้าปู่เจ้าขา พ่อปู่จะมีอิหยังสิให้ลูกหลานเฮ็ดนำบ่ พระเจ้าค่ะ ถ้าบ่มีก็อัญเชิญพ่อปู่ เกิบออกก่อน
ลูกกับหลาน
พ่อปู่อยากเว้ากับลูกกับหลานอีหยังบ่
3อัด4อัด9อัด
เอาถ้าแม่น
3อัด4อัด9อัด
ห้องดังๆพ่อปู่
3อัด4อัด9อัด
สาธุ
9ลอยมาลอยมาลอยมา
สาธุ
900
900เอาสาธุลูกหลานรับทราบพระเจ้าค่ะ
900
900มาแน่นอน
900มา
ลูกหลานรับทราบและสาธุสาธุ พ่อปู่เอาลูกหลานรับทราบและรับขันหาเอา สาธุ รับขันหากับลูกกับหลานเด้อมื้อนี้ สังขารของอีพ่อนี่ จะได้สวดมนต์ภาวนาศีลให้อีพ่อมารับเอาเด้อเอาสันน้ำเนี่ยพระเจ้าค่ะ
900มาลอยมาเด้อพี่น้องเด้อ
9ลอยมาลอยมา900เนาะ
900 3อัด4อัด9อัด3ตัวทั้งเทิง2ตัวตะลุ่ม95จดไปเด้อพี่น้องเด้อ
3อัด4อัด
จดให้เนี่ยค่ะเขียนให้เนี่ย
9อัด
ปู่มีหยังสิเว้ากับลูกกับหลานอีกอยู่แม่นบ่ค่ะ
ลุม95
ถ้าเกิด ปู่อยากเว้าก็เปิดวาจา เว้ากับลูกกับหลานลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่น บ่รู้ดอกว่า